นั่งยิ้มเป้ยเป้ย Are you happy?
Yes, I'm happy.
Why?
Because the pies are the right way round and people won't complain.
<laughs>
Last time upside down, apparently.
เอ อ ลุงไอ้งวดที่แล้วเราทานพายนะคะ พายคว่ำค่ะ คว่ำวันนี้ไม่คว่ำค่ะ ตกแต่งดีมาเชียร์ตั้งเชียร์อันนี้ what is it?
Potato.
Potato มันฝรั่งค่ะ อันนี้ขนงบรอกโคลีค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่เลยค่ะ แครอท What is it? Gravy?
Some gravy, yeah.
Gravy น้ำ gravy สำหรับราดพายค่ะ โอเค let's start it honey.
Okay.
ค่ะ วันนี้ลุงเข้าครัวเองเลยนะคะอุ้ยน่ากินอ่ะ Look like pizza <laughs> ดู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 ไปนะคะ จะเหมือนพิซซ่าแล้วนะคะเนี่ยอ่ะตัดตัดตัด
All right.
ได้ยังได้ยังเอาเขย่าเขย่าเขย่า
Excuse fingers.
อือหือ
And we'll take some, excuse me,
แครอท
carrot.
Yes. แครอทโอ้โหสีส้มน่าทานมากเลยค่ะ
And then we'll take some, excuse fingers, and just do.
นี่อุ้ยน่าทานค่ะขนงบรอกโคลีน่าทานมาก Can you say ขนงบรอกโคลี
Canaan broccoli.
Yes.
There we go. And we'll have a little bit of gravy.
ราดไปเลยจ้าราดน้ำเกรวี่ไปเลยจ้ะวันนี้พ่อครัวเข้าครัวเองแปลกโอ้ยเลียนนิ้วแล้วตอนนี้
Okay.
อันนี้คือพายเนื้อนะคะ beef, right?
Yep.
พายเนื้อ
Carrot first.
แครอทจ้าแครอท sweet แครอทนี่หวานมากค่ะ
Mm-hmm.
เหมือนเราทาน้ำตาลเลยหวานมากจริงๆวันนี้พอดีหน่อย
มันฝรั่ง
มันฝรั่งโอ้โหทานแบบผู้ดีหือ
Good. We'll do some broccoli.
เนี่ยเฮ้ย <laughs> มีเป่าพายเนื้อนะคะ ข้างในเป็นเนื้อค่ะ
It's probably going to be too hot, really, but try a bit.
ลวกปากซะเนาะ
Warm, but
Warm warm เอาอุ่นแล้ว
did all this while watching
Cheers.
Manchester Fulham.
แหมน้ำคนละสีเชีย Why the water different? น้ำเปล่า <laughs> เปล่าเปล่า
Good.
โอ้โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ bye bye มาค่ะทุกคนมาทานอาหารด้วยกันค่ะ วันนี้เราได้พายเนื้อค่ะ นี่เลยจ้า พายเนื้ออุยน่าทานเชียวเพิ่งเสร็จใหม่ๆนะคะ และนี่ขนงบรอกโคลีค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ จัดไปเลย อันนี้เป็นแครอทค่ะ โอ้ย น่าทานเชียว อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ มันฝรั่ง มันฝรั่งทอดค่ะ หยิบเลยจ้ะ นี่มันฝรั่ง ราดด้วยน้ำเกรวี่จ้าโอ้ยราดไปเลยชุ่มฉ่ำไปเลยน่าทาน ก่อนทานนะคะ <laughs> เลิศ <laughs> อย่ามองหน้ากันเลยแซ่บผ่าข้างในเป็นเนื้อนะคะเนี่ย ข้างในเป็นเนื้อ นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวผ่าให้ดูว่าเป็นยังไง นี่จ้ะ เป็นอย่างนี้นะคะ เนื้อข้างในนี่ค่ะแครอทหวานมาก อร่อย วันนี้พ่อบ้านเข้าครัวเองค่ะ จัดเลยค่ะอร่อยมากถ้าใครอยากทานนะ ไปทำทานนะคะ อร่อยค่ะ